เอาละครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับก่อนอื่นครับ สวัสดีครับ มีเมนูเลยมาครับ วันนี้ เมนูง่ายๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเสนอเมนูนี้นะครับ ง่ายๆแต่อร่อยมาก นี่ครับ อืมดูครับ อืม นี่ครับ ยำเห็ดครับ โอ้โห นี่ อืมยั่วๆเลยครับ อืมกลืนน้ำลายเลยครับทีนี้ นี่ครับ นี่ครับ อืม มาเลยครับ นี่ครับ อืมพริกโรยหน่อยๆครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ อืม อืม นี่ครับขาดไม่ได้เลยครับ ลุย อืมลองครับ โหลองครับ นี่ครับ อืมดูครับ อืม ใครไม่กินข้าวเช้าครับ มาเลยครับ นี่ครับเห็ดออรินจิครับ โห นี่ครับ ลองนะครับ อืม อืม หนึบ หนึบมากครับ นี่ครับ อืม อืมหนึบอร่อยนะ อืม อืม มาครับ มาครับ เด็ดเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ราคาไม่แพงครับ ตรงนี้ครับ อือหือ อือหือ อร่อย อืมแซ่บแซ่บครับ เนี่ย อืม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  อืม อืม อร่อยเลยครับ <coughs> นะครับ อืม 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 เด็ด อืม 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 โอ้โหแจ๋วเลยเมนูนี้ครับ มันกึดๆมากเลยครับ อืม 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 อื อืม เพิ่มความเผ็ดหน่อย พริกหนึ่งเม็ด อืม อืมอืม อืม กึดดีจัง นี่ครับ ความเผ็ดนะครับ นี่ครับ อืม รัวเลย กำลังแรกๆนี่รัวเลยครับมันหิวเลยครับนี่ครับแซ่บๆเลยครับโอ้โหมันหนึบมากมันกึดๆครับ อืม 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 มาครับ นะครับพี่น้องครับ มาเลยครับจัดเลยครับนี่ ของดีเลยครับ อืม มันหนึบมากครับ อืม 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 อืมทีเด็ด น้องเริ่มเมนูนี้ครับ ต้องลองครับอืม ไม่มีหมูไม่มีกุ้งไม่มีปลาหมึกครับเนี่ย เห็ดล้วนๆพอแล้วครับจบเลยครับเนี่ย นี่ครับ อืม มันกึดมาก เนี่ย ลองนะครับนี่ลองเครื่องเยอะหน่อย อ่ะเต็มเลย เข้าตาม อืม หอมมักทีหน่อย เผ็ดเอาเรื่องอยู่ แต่อร่อยมาก สองเลยรอบนี้สองครับ อืม เด็ดคุ้มราคา คุ้มราคาครับ ซื้อมาถุงแค่ยี่สิบบาทเองครับเนี่ย นี่ครับ อืม โอ้ น้ำเยอะหน่อยนี่ใหญ่ๆครับดุ้นใหญ่ๆเลย ครับ อืม มันหนึบ มันหนึบมากครับ มา มาครับมาครับใครยังไม่ทานข้าวครับมาครับ มากินมามามากินด้วยกันครับ ครับ โอ้ อร่อยจริง อร่อยเลย อร่อยจริงครับ นี่ครับ โดนสังเกตเหงื่อเลยครับ นี่ครับ เห็ดออรินจิผมว่าอร่อยมากมันหนึบ มันกึดๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเห็ดอื่นมันจะรสชาติไงครับแต่ว่าผมว่าเห็ดออรินจิมันกึดๆอร่อยครับ อืม มาครับ นี่ครับ อ๋อ ปากเหงื่อเลย แล้วข้าวนะ ตัดเผ็ดนะ เอาเรื่องเผ็ดเอาเรื่องแต่ก็อร่อย อร่อยมากครับ โอ้โหนี่ได้มามันมาเลยครับเมื่อเช้าครับ ไม่ได้ไปหานะครับซื้อมา นี่ครับบางครั้ง เรา ต้องทำงานทำอะไรครับทำคลิปทำอะไรก็ อาศัยซื้ออะครับ เรามีงบน้อยแล้วก็ซื้อตามที่ทำคลิปตามที่งบประมาณแหละครับ มีงบน้อยแล้วก็ซื้องบน้อยมาทำครับกุ้งปลาหมึกอาจจะไม่มีว่าอาจจะมีพวกเห็ดพวกนี้พวกเห็ดพวกผักอะไรเยอะหน่อยตามงบประมาณครับ นี่ครับ นี่โอ้โห เด็ด ใส่ข้าวคั่วหน่อยนะครับแล้วก็ปลาร้าเอ้ยน้ำปลาร้า ปลาร้าปรุงสุกครับเนี่ย อืม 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 โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับถ้าผิดถ้าทำคลิปผิดพลาดไปหรือว่าอันไหนที่มันไม่ดีก็ช่วยติชมได้ครับคอมเมนต์มาได้ครับหรือว่าอยากให้ลองชิมหรือให้ลองกินอาหารอะไรครับหรือว่าให้ลองทำเมนูอะไรมา มากินให้ท่านดูครับท่านคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ฝากช่องนะครับฝากฝากไอ้เพจด้วยครับกดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับ แล้วกดถูกใจเยอะๆกดคอมเมนต์เยอะๆครับเผื่อจะได้คลิปจะได้ดังเหมือนเขาบ้างครับครับขอบคุณครับ